ใช่แล้วบ่
อ๋อสบายดีวันนี้นะพี่น้องปองไป
สบายดีสบายดี สบายดีเนาะทุกคนเนาะ
วันนี้
มื้อนี้เฮามาหยังวะ
มากินข้าว
นี่ปลามากินข้าวเนาะ
ข้าวปลาวะ
ปลา
มีหยังได้มื้อนี้
นี่ก็มีส้มตำเนาะ
มี
ปลา กับมัน ปิ้งซี้นงัวเนาะ
หลายอย่างเนาะมื้อนี้เนาะ
หลายอย่างผักมากมายนี่
โอ้สุดยอดเลย
ผักกาดผักสลัด
กินข้าวปลาเนาะแต่ว่าลืมเอาจานเนาะลืมเอาจานมาเนาะเลย
คลิปแรกเนาะเป็น เปิดอย่างเป็นอาการคลิปแรกเนาะมื้อนี้เนาะ
ใส่
กราบสุขสบายดีพี่น้องทางไทยและทางลาวเนาะ
ถุงยางเนาะ จังซี่แหล้ว
เอามาเริ่มกินกันเลยเนาะเริ่มเลยเริ่มเลย
แซ่บๆมานี่
มาเด้อมาเด้อสิแซ่บนำกันเด้อพี่น้องเด้ออยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าบรรยากาศก็คือว่าได้อยู่เนาะ อยู่ป่านี่แหละอยู่ไฮ่อยู่นาเนาะบ่ได้อยู่
นี่ ปิ้งซี้นงัวนี่
สุดยอดเลย
แซ่บมานี่
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ตำเนาะโอ้แซ่บๆอ่ะ
เอาคำใหญ่ๆเลยนะ
ทำยังไงทำยังไง
เก็บหมูเก็บหมู ตัด คือไปเห็นเนาะส้มตำ <laughs> มาเร็วเร็วพี่น้องเด้อ ยับเข้ามาเห็นเอ้ย แมงวันนี่ขึ้นมาเลย มามามาพี่น้อง
วงบินตำ
แขกมาครับเชิญเนาะ
ครับ
ทำยังไงทำยังไง
ข้าวเหนียวหวานๆพี่น้อง เป็นไง
พักหน่อยเลย
นี่ผักสลัดนี่ มีคำใหญ่ๆพี่น้อง
หอมเหลือง
มือไว้หลัง
เขาหลัง
คักละคักละ นี่ บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นา ลมเย็นพี่น้อง พักปันเถียงเนาะพาไอ้น้องมาเปิดสอง พาไอ้น้องมากินข้าวอยู่ป่า
แต่มาไปยืนเดี๋ยวว่าหยามา
<laughs> เออ นา นี่
เขากินน้ำนะ
มามามาพี่น้องอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าเอาสุดบัวไลมาเด้อเนี่ย ใช่เลย
ปลาสดพี่น้องนี่
ปลาสดเนาะ
โอ้ย
ปลาตัวมันใหญ่ๆ กระเทียมหัวบัวนี่ ชิ้นเยอะ <laughs> ตัวใหญ่ๆพี่น้องอ่ะ
นี่พี่น้องนี่โอ้น้ำตกขนาด
ยังไง น้ำตกตาล่ะ น้ำตกงู
น้ำตก
นี่พี่น้องคำใหญ่ๆนี่ หอม
หมุนเลยหมุนเลย
นี่ละ มาพี่น้อง บายบายพี่น้อง ใครอยู่ทางไลน์ใจไลน์กับคอมเมนต์มาในเด้อ
คำใหญ่ๆ
คอมเมนต์มาบอกเนาะ อยู่ทางไลน์ใจไลน์เนาะอากาศสภาพอากาศเป็นจังไดเนาะ
อู้แซ่บใช่ปะ เดี๋ยวตาแซ่บใช่ปะ
คักคักคัก คัก
กาขาว
วิตามินเด้อขาว
กาเขียว
นี่ล่ะ
<laughs>
เขียวกับขาว เอาไงเลยนี่
สุดยอดเลย
อืม
นี่
กำน้อยๆเนาะ หน่อยจะถึงใจ
มันดี เนาะ ตัวนี้ มื้อหน้าเช็ดหยังกินล่ะ
ช่วยจุ
มื้อหน้าซอยจุกินแล้วเนาะ คือคักเว้ย ได้อยู่ นับจอซื้อ นี่คำใหญ่ๆพี่น้อง กินข้าวเที่ยงพี่น้อง หากเลิกเบียกเที่ยง วันนี้ก็ประมาณ ทั้งหมด
2 โมง
จอม
12 โมง พอจะกินข้าวเลยพี่น้อง อากาศก็บักดีๆลมเย็น ในป่า
อย่างนี้ไม่เลย แก้วอันนี้น้ำเขาก็ ไม่ มีไหม
แม่นำ
พยายามกินแบบ
แซ่บหลาย นี่ สินบัว สินบัวปิ้ง คักพี่น้อง ขนอบ น้ำดื่มหัวเสือ บานดี จวดๆต่อพี่น้อง คักหลายคักหลายมื้อนี้ ได้ออกเบียกมื้อนี้ ได้ออกเบียกอยู่นอกเนาะบ่ได้อยู่ห้าน ก็เลยว่าอะไรมากินข้าวปลาซั่นซะ นำ หมู่เนาะ 2-3 คน ก็ถือว่าถือโอกาสมาเปิด มาถ่ายคลิปเลยเนาะ เดี๋ยวเอาเงินเดี๋ยวเอานอกทั้งที่เนาะ เอาให้มันคุ้มค่า
เขาติดตามเลยเด้อ
ให้เขามาก็
เขาติดตามสองเลย
ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์สองเลยเนาะ
อย่าลืมไปกด
สอง
Subscribe เนาะ
ของชื่อสองชื่อสอง
ทางสองอัน สองตัวนี้เลยเนาะสองอินตาพาเพลิน channel เนาะ สองกับบริลังเนาะสองหากเปิดใหม่ฝากไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อใครที่เขามาเนาะ บางว่าสิมีคลิป ออกมาเรื่อยๆเนาะถ้าว่ามีคนเขามาเบิ่งเนาะ สนับสนุนในเด้อ เขามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะกด Subscribe กดหยังกะยาเนาะกดมาโหลดเนาะ คอมเมนต์มาหลายเนาะ ทีมงานเฮาก็จะออกคลิปหน้าตะวันให้เบิ่งเนาะ บ่ว่าคลิปหยังกะยาเนาะแต่ว่า ทีมงานเฮาก็จะพยายาม เฮ็ดคลิปออกมาเนาะ ให้ทุกคนได้เบิ่งว่า เฮาจะเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับหยังเนาะแม่นบ่ แต่ว่าส่วนหลายก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับ ประเภทอาหารเนาะ เฮาจะเฮ็ดเนาะ แต่อนาคตก็ยังบ่แน่เนาะ บางเทื่อ ก็จะเฮ็ดแบบคลิปตลกเฮ็ดคลิป ตลกเฮฮาเนาะ ประมาณนี้เนาะ แต่ว่าเรื่องนี้ก็จะเฮ็ด คลิปแบบว่า อาหารหลายกว่าเนาะ
อิ่ม
เฮ็ดด้วยความบันเทิงเนาะ ใจมักก็คือ เห็นหลายคนเฮ็ดก็คือว่าม่วนก็คือว่าก็เลยว่าเฮ็ดนำเขาว่าซั่นซะ ได้ครับ
อิ่มเหรอ
เอาเบียร์มันเย็นนะ
เออจังหน่อยโทรสั่งผู้เป็นหล่ามัน
เหรอดูแพนด้าก็ส่งเบียร์
เออ
<laughs> บ่ได้ล่ะ
โอ้สุดยอดเลย คุณแพนด้าก็ส่งเบียร์เนาะ เครื่องดื่มก็ส่งเนาะ บ่แม่นไปส่งแต่อาหารเนาะ
ส่งเลยหมด
สุดยอดเลยมื้อหน้าส่งเด้อ สั่งเด้อ สั่งคุณแพนด้ามาโลด
เอาเต็ม มันเต็มตู้
<laughs>
งูกูเลี้ยงนะแท้นี่เนาะ ต้มงู
เดี๋ยวหน่อยไปแตะยิงหนูแถวนี้แหละ
งูว่าอยากกินต้มงูมันน่ากินต้มงูมันน่า นะบ่
จัดไปจัดไป
ขอ
จัดไปจัดไป ตรงงู
มันน่ากินต้มงูเด้อมันน่าเด้อ ต้มงูใส่ใบมะขามหรือว่าใส่ส้มเนาะ คักพี่น้อง เดี๋ยวมื้อหน้าจะเอาต้มให้ต้มงูไปเบิ่ง กินต้มงูนำกันมื้อหน้า
อืม
ปลาทู
หัวเล็ก
<laughs> กระเพือ เออเอาออกปีน เข้มงูน
กินยามไหนก็แซ่บ
มัน เป็นหยังกระแสบเนาะกินอยู่ไห่อยู่หน้าเนาะ ไปกินอยู่วันเฮ็ดเวียกกันนะบ่แซ่บบ่หยังเลย
อืม อืม
อู้อู้อู้
อืม
นัว
บัวเหรอ
แอบดีไหมเนาะ อู้อู้อู้เห็นปะ
บัว
<laughs>
บัวเป็ดมึงเหรอ
ยัง ช่องเฮาก็เป็นช่องใหม่เนาะประสบการณ์บ่ได้ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำเด้อ เพราะว่าเฮาเป็นช่องใหม่เนาะประสบการณ์บ่ได้มือกลองก็บ่มี เฮ็ดเพื่อความบันเทิงเด้อพี่น้องเด้อ แต่ไผเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตาม กด Subscribe เนาะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้อ เพื่อจะบ่พลาดเนาะ
คลิปหน้า
คลิปหน้าของเฮานี่จะเฮ็ดหยังเนาะ
เนี่ย
ถ้าติดตามเนาะกดติดตามของเฮาไว้เนาะ พวกเราจะมาเฮ็ดคลิปกิจกรรมหยังเนาะ มื้อหน้านี่ ฮู้แน่นอนเนาะ ขอเพียงแต่ไปกดติดตามไว้เนาะ ฝากกดติดตามเด้อใครที่เข้ามาเด้อ ฝากกดแชร์กดไลค์เนาะกดติดตาม คอมเมนต์มาหลายเนาะ นี่ อู้ขาดดีกว่าหมู่เนาะ ตำบักหุ่งนี่ เป็นอาหารสั้นคือว่า บ่ได้กินตำบักหุ่งนี่คือว่า บ่แล้วแหละ
เนาะ
เป็นอาหารที่ว่า เป็นจังได เป็นอาหารประจำเลยนะ คือว่ากินทุกมื้อทุกมื้อเลย
นะครับ
อันประจำชีวิตเนาะ
ภาพอะไรเนาะ
ถ้าว่าเทียบนะ คือว่าเทียบกับเมียเลยนะ
เงี้ย วันมีไปเลย
เมีย ยังบ่ซ้ำนี่นะ
ไปโดนส้มตำเนาะตำแซ่บกว่า
ส้มตำยังแซ่บกว่าอีกอย่าให้เมียฮู้เด้
อืม อันว่าไม่หู้ไปนอนมีเลย
ตาย <laughs> เลยนอนนอกเด้อมึง
อย่าไปแซ่ใช้เมียนะ
เออ
<laughs> ถ้าเมียฮู้นี่ตายเลยว่า ส้มตำนี่แซ่บกว่าเมียอีกเผ็ดกว่าเมียอีก ตาย บ่หยอกเด้อ แต่ว่าเมียเห็นมาคลิปมาเห็นคลิปนี้แล้วก็โอ้ไหลนวลนอกเลย <laughs> ไปดิมีเมียก็ว่าคำนี้ให้เมียฟังเลยเด้อโดนๆเด้อ หยอกเมียเด้อ อย่าเมียเหงา <laughs> จริงๆนี่เจ้าของซองนี่ยังบ่ทันมีเมีย
เดี๋ยวเรียกก็เก็บเครื่องแล้ว
ว่าหยอกซื่อๆ
<laughs> นอนนอก
<laughs> นั่นเนาะ <laughs> ปวดขา เอาแล้วเนาะเมื่อวานนี้คลิปเฮาก็ จะจบลงเพียงซ้ำนี้เนาะ มื้อหน้า มาพบกับ ทีมงานเฮาอีกเนาะว่าเฮาจะเฮ็ดคลิปกิจกรรมหยังเนาะ
ไม่แล้ว
เดี๋ยวไผเข้ามาก็อยากให้เฮาเฮ็ดคลิปกิจกรรมหยังเนาะ
ก็คอมเมนต์ว่า
คอมเมนต์มาหลายเนาะคอมเมนต์มาหลายเนาะเฮาจะจัดให้เนาะ บ่ว่าจะคลิปแบบไหนคลิปตลกคลิปหยังคลิป
ให้ไรหมด
แต่งกินอาหารนี่เขาเฮ็ดให้หลายเบิดเนาะทีมงานเนาะ
อ่า
ที่สำคัญห้ามพลาดเนาะไปกดติดตามเนาะกดการแจ้งเตือน
สำคัญ ไม่แล้ว
กดไลค์กดแชร์เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานเฮาเนี่ยเนาะ
กดใส่สครับได้เนาะ
มื้อนี้เฮาก็จะขอลาตัวไปก่อนนะทีมงานเฮาเนาะ
เออ
บ๊ายบายเจอกันในคลิปหน้าเนาะ
บ๊ายบาย